สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับเราสองคนเวลาเดิมนะคะอาจารย์ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะคะในรายการเกษตร
ครับ
society ค่ะ
ครับ
นะคะ
วันนี้มีจดหมายใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์วันนี้มีจดหมายจากแฟนๆรายการนะคะมาจากตำบลลำพญาจังหวัดนครปฐมนะคะ
โอ้ลำพญานี่เขามีตลาดน้ำน่าเที่ยว
ใช่ค่ะ นะคะ
เนาะ
จากคุณชลดาค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตคุณผู้ชมอ่านนะคะอาจารย์ต้องอ่านยาวนิดนึงเพราะว่าเขียนมา
ครับ ต้องเอาเรียนเลยเพราะว่าเขาพูดถึงพิธีกรหญิงน่ารักมากเลยเขาว่าไงเขาว่าไง
<laughs> ใช่ค่ะก็บอกว่าเรียนท่านอาจารย์บ้วนแล้วก็พิธีกรคนสวยอันนี้หนูชอบมากเลย
นี่ นี่นี่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
<laughs> นะคะก็บอกว่าดิฉันได้ชมรายการเกษตร society เวลา 11 นาฬิกานะคะโดยบังเอิญก็อยากให้มีรายการแบบนี้มานานแล้วนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบปลูกต้นไม้
ดีมาก
แล้วก็จะได้นำความรู้นี่แหละค่ะมาปรับปรุงต้นไม้ที่บ้านนะคะแล้วก็บอกว่าปัญหาของดิฉันก็คือการปรับปรุงดินนะคะของตนเองซึ่งอยู่ในเนื้อที่2ไร่ติดถนนใหญ่ด้วย
ครับ อืม อืม ปรับปรุงดินหรือปรับปรุงที่ดิน
ปรับปรุงที่ดินค่ะของตนเองซึ่งมีอยู่2ไร่นะคะติดถนนใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นจุดแวะซื้อของกลับบ้านนะคะเล็กๆจะขายพืชผักที่ปลูกเองนะคะแล้วก็ของฝากที่ระลึกด้วยแล้วก็ต้องการที่จะเป็นผู้ที่มีความรู้มาช่วยออกแบบพื้นที่ที่จะปลูกผักปลูกผลไม้ของเขาเนี่ยค่ะอาจารย์เช่นผักหวานบ้าน
อ๋อ อืม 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 ครับ ครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวแล้วก็อื่นๆนะคะรวมถึงวิธีการปลูกแล้วก็ดูแลด้วยนะคะ
อืม
จึงเรียนมาเขียนถามอาจารย์นะคะแล้วก็บอกว่าเนื่องจากว่าดิฉันถมดินเป็น2ระดับ
ครับ
นะคะเพราะว่าเหตุน้ำท่วมใหญ่ก็ทำให้ต้นไม้ในตอนนั้นตายหมดไม่เหลือเลย
ครับ อืม
จึงถมดินเติมนะคะเป็นเนินดินสูงซึ่งบางส่วนจากระดับถนนอีก1เมตร
ครับ
นะคะอาจารย์ให้พ้นระยะน้ำท่วมปี
ครับ
2554 แต่ว่าไม่ได้ถมทั้งแปลงเพราะว่าใช้เงินมากนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ปลูกกล้วยน้ำว้าตะไคร้แล้วก็ข่ามะนาวเป็นต้นนะคะอาจารย์แต่ว่าอยากจะปลูกให้เป็นโซนๆไปแล้วก็ให้คนเห็นอยากแวะมาเดินดูแล้วก็ขายสินค้ามีรายได้บ้างนะคะ
ครับ ครับครับ อืม ครับ
ทั้งนี้ค่ะดิฉันก็อยากให้อาจารย์ช่วยมากๆค่ะ ที่อยากจะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆเพราะว่าอายุ50กว่าแล้วนะคะอาจารย์แล้วก็
อืมไม่อยากลองผิดลองถูกว่างั้นเถอะ
<laughs> ค่ะแล้วก็ยินดีให้อาจารย์คิดค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยหากว่าอาจารย์ไม่สะดวกก็กรุณาช่วยแนะนำผู้รู้ท่านอื่นด้วยนะคะด้วยความเคารพอย่างสูงคุณชลดาจุไรศิลป์ค่ะ
โอ้อันนี้ที่จริง
ค่ะ
อย่างคุณชลดานี่ทีมงานต้องหาโอกาสไปพบ
ค่ะ อันนี้ส่งเบอร์โทรมาด้วยเดี๋ยวได้ติดต่อกลับไปเลยใช่ค่ะ
ส่งเบอร์โทรมาด้วยเดี๋ยวจะโทรศัพท์คุยกันคืออย่างนี้นะครับลำดับแรกเรียนคุณชลดาและก็ท่านทั้งหลายว่า
ค่ะอาจารย์
กรณีท่านเป็นแฟนรายการเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะต้องไปให้คำปรึกษาอะไรต่ออะไรเนี่ย เราไม่คิดเงิน
ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
ไม่คิดอะไรทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องการจะบริการท่านโดยตรงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้จากแนวคิดของคุณชลดามานี่แปลว่าที่
ค่ะอาจารย์ ปรับปรุงที่ดินของตนเอง
ปรับปรุงที่ดินแล้วที่ดินอยู่ติดถนนใหญ่ที่โชคดีนะ
ใช่ค่ะ
อนาคตอันนี้พูดถึงอนาคตก่อนนะ
ค่ะ
อนาคตเนี่ย คงขายที่ดินแปลงนี้ <laughs> แล้วเอาเงินจำนวนมากที่ขายได้ใน2
ค่ะ
ไร่เพราะติดถนนใหญ่
ใช่ค่ะ
ไปหาซื้อที่ที่มันใหญ่กว่านี้แล้วพอทำอะไรได้
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามีที่ดิน2 ไร่เนี่ยอย่างทีนี้ที่พยายามบอกว่าไปเอาดินมาถม
2 ไร่ ค่ะอาจารย์
นะฮะความจริงนะ ความจริงถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ต้องเอาดินไปซื้อดินมาถมหรอก เราก็แค่ยอมขุด เป็นบ่อสักบ่อเล็กๆนะแล้วเอาที่ดินตรงนั้นน่ะมา
ค่ะ
ถมก็จะช่วยประหยัดหน่อย
อ๋อ หมายถึงขุดจากเอาดินที่จากขุดบ่อมาถม
ดินจากในที่นั่นแหละเอามาถม
อ๋อค่ะ
แล้วบ่อนั้นก็อาจจะเป็นบ่อที่เวลาคนไปซื้อของอะไรเขาก็ไปนั่งชายบ่อใช่ไหมลมเย็นๆที่บ่อแล้วอาจจะปล่อยบัวสายหรืออาจจะปลูกไม้น้ำหรือว่าจะขายไม้น้ำรอบๆบ่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็จะดีแต่ไม่เป็นไรทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรทีนี้ส่วนที่เหลือถ้ายังคิดว่า
ค่ะ
มันอาจจะยังเจอน้ำท่วม เราก็ทำง่ายๆไง เราก็ตัก เป็นคันตักเอาดินเนี่ยขึ้นมาทำเป็นคันบ่อ
ค่ะอาจารย์
นะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บมันก็จะไม่มีจุดไหนที่น้ำจะท่วมแล้ว ทีนี้เนื่องจากที่ดิน2 ไร่เนี่ย น้อยเกิน นะฮะไร่หนึ่ง40 คูณ 40มันยังน้อยเกินไปถ้าพูดถึงว่าจะทำการเกษตรเพื่อมาขายโดยเฉพาะที่ระบุมามีอะไรนะมีผักอะไรนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ มีผักผลไม้หลายชนิดเลยอย่างเช่นเขาอยากจะปลูกผักหวานบ้านข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวแล้วก็อื่นๆอีกอะค่ะ
นี่อย่างเงี้ยคือมันจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าที่เนี่ยมันน้อยเกินไป
ทำได้ไหมคะอาจารย์ ค่ะ โอ้
มันเล็กเกินไป
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะแนะนำในช่วงหน้าเพราะว่าช่วงแรกในเวลาหมดเนี่ยนะ
ค่ะ
ในช่วงหน้าว่าถ้าเรามีที่เล็กๆแบบนี้แล้วเราคิดจะทำให้คนมาค้าขายพักผ่อน
อ๋อ ค่ะ
ต้องทำยังไง
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามกันต่อนะคะจากคุณชลดานั่นเองค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้า
ค่ะคุณผู้ชมกลับมาช่วงที่2นะคะเรายังอยู่ที่คำถามของคุณชลดาอยู่นะคะที่ส่งคำถามกันเข้ามาจากลำพญาจังหวัดนครปฐมนะคะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้มีหลายคำถามเลยในจดหมายเล่มนี้
ครับ ครับ
<laughs> ในจดหมายฉบับนี้นะคะอาจารย์
ครับ ครับครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของถมดินเป็น2ระดับนี้ยังไงคะอาจารย์
ถมดินเป็น2ระดับก็หมายความว่าเขากลัวน้ำท่วมใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ก็ขึ้นมาระดับที่ถมนี่ก็คือน้ำไม่ท่วมแล้ว
ค่ะอืม
แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยยังต่ำอยู่
ค่ะอาจารย์
ก็แนะนำให้ยกคัน
อ๋อ
นะฮะเป็นรอบพื้นที่เพื่อว่ากันไม่ให้น้ำมาท่วมได้นะครับเวลาปลูกอะไรจะได้ไม่มีปัญหาแต่ความจริงถ้าเราปรับโดยที่ปลูกแบบยกล่อง
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นก็น้ำก็อาจจะไม่ท่วมนะฮะเพราะว่ายกล่องให้มันสูงขึ้นมาอย่างนั้นก็เป็นได้
ค่ะ
ทีนี้เนื่องจากว่าวัตถุประสงค์เนี่ยถ้ามี2ไร่ นะ2ไร่เนี่ยมันก็8งานถูกไหม
ค่ะ
1งานก็100ตารางวา
ค่ะอาจารย์
ใจผมเนี่ยอยากให้อย่างนี้ก่อน แทนที่จะไปปลูก ไอ้พืชอะไรอะไรต่างๆมันหลายอย่างเกินไปเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นโลเป็นมันจะไม่พอเป็นโลเป็นพาย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ค่ะอาจารย์ อื ม
อยากจะให้ทำอย่างนี้ครับ ลำดับแรก อยากให้เล่นไม้ดอกไม้ประดับ
ค่ะ
คือจำไว้เลยนะถ้าที่น้อยคิดจะทำเงิน
อืม
ท่านต้องทำไม้ดอกไม้ประดับ
อ๋อค่ะ
เพราะต่อกระถาง มันมีราคาแพง
อืม
คุณขายผักตั้งกิโลหนึ่งได้กี่บาท ปลูกต้นไม้กระถางหนึ่ง
ค่ะ
200อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันอยากจะให้เป็นไม้ดอกไม้ประดับทีนี้ก็ต้องมันก็ต้องแบ่งถ้าเราอยากจะทำให้คนแวะมาเที่ยวทำโซน
ค่ะ
บ่อควรจะมีแหละ
อืม
แต่ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องใหญ่มากคือคนเนี่ยพอไปอยู่ที่เห็นน้ำเนี่ย
ค่ะอาจารย์
มันเริ่มสบายใจ เพราะฉะนั้นในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สองงาน นะฮะ200 ตารางวา อาจจะเป็นพื้นที่ที่เป็นโซนที่คนเข้ามาจอดรถ เป็นร้านเป็นจุดโชว์
อืม ค่ะอาจารย์
นะฮะนี่2 งาน
ค่ะ
อาจจะเป็นบริเวณน้ำซะอีก1งาน
อืม
เป็นบ่อเล็กๆรอบบ่อทำอะไรครับ รอบบ่อเราก็อาจจะปลูกไม้น้ำ ใช่ไหมฮะรอบๆบ่อแล้วก็ทำที่นั่งรอบๆบ่อเพราะว่าคนไปเนี่ยถ้าอยากจะเข้าไป1จอดรถสะดวก
อะไรบ้างคะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
2พอเข้าไปปุ๊บฉันมีที่นั่งสบาย ก็ทำที่นั่งให้เขาพักผ่อนอาจจะมีร้านกาแฟเล็กๆสักร้านหนึ่งตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่อย่างของคุณชลดานี่ติดถนนใหญ่ด้วยก็โชคดีหน่อยนะอาจารย์ค่ะ
ห มด ใช่ใช่แต่ถนนใหญ่ที่ว่าถ้าอยู่ลำพญานี่อาจจะเป็นถนนใหญ่ที่เป็นถนนย่อยไม่ใช่ถนนทางหลวง
ค่ะ อืม
นะฮะแต่ว่าตรงนั้นไม่เป็นไรเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะอาจารย์
ก็หมดไปกี่งานแล้วล่ะ ตีสไลด์หนึ่งแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมเหลืออีกสี่งาน
ค่ะ
ก็อาจจะปลูกมะละกอ
อืม
นี่ได้บ่อยๆสักงานหนึ่ง
ค่ะ
เอากล้วย สักงานหนึ่ง
อืม
ผัก สักงานหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งงานเนี่ย ทำเนอร์เซอรี่ต้นไม้ทำโรงเรือนต้นไม้
อ๋อ
แล้วก็ปลูกไม้กระถางขาย
ค่ะ
นะฮะ อย่างนี้จึงจะมีผลผลิตทุกวัน
อืม
แต่อย่างกรณีผักเนี่ยเนื่องจากมันงานเดียวเนี่ย
ค่ะอาจารย์
อย่าไปปลูกหลายอย่าง เช่นช่วงนี้ปลูกผักหวานผักหวานไปเลย
อืม
นะแต่จนกระทั่งรื้อผักหวานหรือว่าบางทีบอกว่าเราจะเน้นไปที่ผักกินใบงวดนี้ก็ว่าไปเลย
อืม
นะทีนี้ถ้าไม้ผลเราไม่เอาทั้ง3 ชนิดเราก็เอาแค่2งานเป็นผักสัก2งานหรืออะไรเงี้ย
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ก็ได้ต้องทำอย่างนี้ครับ
ค่ะผสมผสานกันไป <chuckles> ค่ะ
ใช่เอาอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อให้เห็นรายละเอียดผมอาจจะเขียนผัง
ใช่ค่ะ
ส่งไปให้คุณ
ชลดานะคะ
ชลดานะแล้วเดี๋ยวผมจะลองโทรศัพท์ดูเนื่องจากลำพญาอยู่ไม่ไกลบ้านผม
ใกล้ๆกันกับบ้านอาจารย์ <laughs> ได้ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีเรื่องอะไรให้ติดตามช่วงหน้ากันค่ะ
ผมอาจจะถือโอกาสไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะฮะครับ
ค่ะกลับเข้ามาช่วงสุดท้ายนะคะตอนนี้เรายังอยู่กับคำถามของคุณชลดานะคะอาจารย์ซึ่งคุณชลดาก็ได้ส่งคำถามเข้ามาหลายคำถามเลย
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ทีนี้อย่างของคุณชลดาเนี่ย
ค่ะ
ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะ
ค่ะ
คือในที่2 ไร่เนี่ย จะว่าเล็กมันก็เล็ก ถ้าคิดว่า จะปลูกกล้วยปลูกมะละกอปลูกอะไรต่ออะไรเงี้ยรู้หวังผลผลิตมาขายเนี่ยอย่างนั้นมันนานๆมันจะได้ทีกว่าจะได้ออกมาบางทีได้มา2
ค่ะ ค่ะ
กรัม3 กรัมมันอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าที่เล็ก ต้องทำให้ที่เล็กเนี่ยมีมูลค่าสูงย้ำอีกทีนะไม้ดอกไม้ประดับ และถ้าเผื่อว่าจะให้มีคนมาท่องเที่ยว แน่นอนที่สุดเลย
ค่ะ
มันจะต้องมีการจัด landscape พื้นที่ และถ้าจะเพิ่มมูลค่าไปอีกหน่อย สมมติเราบอกว่าถ้าโรงเรียนที่ต้องทำบ่อ หนูเคยได้ยินคำว่าโฮมสเตย์ใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
เราอาจจะเดี๋ยวนี้เขาเรียกรีสอร์ทเล็กๆเราอาจจะทำเป็นรีสอร์ทเล็กๆรอบชายบ่อ
ให้พักผ่อน ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณมา พักผ่อน แล้วก็มีที่พักเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยก็ทำได้
ค่ะ
ทีนี้วิธีการบอกโอ้โหทำหลายอย่างแล้วมันไม่มีเงินทุนมันจะไหวเหรอ
ค่ะอาจารย์
คิดใหญ่ๆแต่ให้เริ่มจากเล็กๆงงไหม
ค่ะ อืม
ไม่งงนะ
ไม่งงค่ะอาจารย์
ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราขุดบ่อเสร็จ เราไม่จำเป็นต้องไปขึ้นบ้านทั้ง8 หลังหรอก
ค่ะ
เราขึ้นก่อนสัก2 หลัง เห็นไหมฮะ เนี่ยหรือว่าไอ้ที่เราจะทำค้าขายเนี่ย
ค่ะ
ทำเป็นเพิงเล็กๆง่ายๆ เนี่ยนะให้เริ่มจากเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่
อืม
โรงเรือนต้นไม้ตอนแรกเราก็แค่ไปเอาพื้นที่มานิดเดียว
ค่ะ
ต้นไม้มาวาง พอคนขับรถผ่านปุ๊บมันมีอะไรสะดุดตา มันมีอะไรสะดุดตายิ่งชื่อเขาเพราะมาก
ค่ะ ลองก่อนลองก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ชื่อเพราะมากเลยชื่ออะไร
ชลดา
ชลดา
ค่ะ
เอาหนูลองตั้งชื่อสถานที่ให้เขาสิว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร
<laughs> ชลดาต้องเอาชื่อเขามาตั้งเลยนะคะอาจารย์
พฤกษาชลดาสมมตินะ
ค่ะ
ถ้ามาเที่ยวที่บ้านชลดา
ค่ะ
จะมีแมกไม้ให้ท่านได้ดูได้ชม
อืม
อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่เล็กๆถ้าสร้างมูลค่าได้สูง
ค่ะ อืมก็คือการท่องเที่ยวปรับมาการท่องเที่ยวเป็นเชิงธรรมชาตินะคะอาจารย์
นะครับ ใช่ ทีนี้เพออยู่ลำพญา
ค่ะ
ทำได้
อืม
นะฮะแต่ถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะต้องมีอะไรอย่าง ต้องมีการตลาด
ค่ะ
จู่ๆเราไม่มีการตลาดเลยเราไปมีความประสงค์อยากจะให้คนมาซื้อของเราใครจะมาซื้อ คนมันก็ไม่มาซื้อใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าคุณชลดานี่ที่เขาเขียนมานี่อยากปลูกหลายอย่างเลยอาจารย์
ไอ้นี่คือปัญหาคืออย่างนี้
ได้ไหมคะ <laughs>
ไอ้นี่คือปัญหา
ค่ะอาจารย์
คือคนเนี่ยเหมือนอันนี้ปัญหาตัวเองเลยปัญหาผมเองนะ
ค่ะ
คือบางทีเราอยากปลูกเยอะเกินไป
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะคิดอย่างนี้เราต้องคิดว่าเราจะทำธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเราต้องการรายได้
อืม
เมื่อต้องการรายได้เนี่ยเราต้องทำอะไรให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ค่ะ
ยกตัวอย่าง สมมติถ้าหนูปลูกถั่วฝักยาว หนูปลูกถั่วฝักยาวถ้าหนูไปปลูกแค่ที่นิดเดียวเนี่ยวันหนึ่งถั่วมันไม่ได้ออกมามันทยอยออก
ค่ะ
ขายได้2 กรัม
อืม
2 กรัมแล้วจะไปขายไก่เอากรัมละ10 บาท
เอารับประทานเองอะ
ตกลง2 กรัมได้20 บาทมันอยู่ไม่ได้แบบนั้นน่ะเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าทำมันต้องทำทีให้เป็นแมส
ค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ
ทำให้มันเยอะ
อืม
ใช่ไหมฮะผมถึงบอกว่า ถ้าจะมูลค่าสูงเนี่ยมันแปลกกับสินค้าเกษตรเนี่ย
ค่ะอาจารย์
อะไรที่คนทุกคนต้องกินเนี่ยจะถูกตรึงราคาไว้
อืม
อะไรที่กินไม่ได้ แพง สังเกตไหม
ค่ะ
กุหลาบ กินก็ไม่ได้ดูอย่างเดียว
สวย
กระถางเป็นร้อย
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม พริกมะเขือ กินได้
ถูกจัง
โลไม่กี่สิบบาท
<laughs>
พอโลเริ่มหลายสิบ
ค่ะ
คนเริ่มโวยแล้ว ข้าวเนี่ย <laughs> สิ่งที่กินได้
ค่ะ
ราคาก็จะถูกตรึงไว้
อื ม
จึงมีคนพูด
ค่ะอาจารย์
คือผมจะเลยพูด บอกว่า บางทีเนี่ยแค่คุณไปเพาะลูกไร
ค่ะ
น้ำเนี่ยนะ
ลายน้ำค่ะ
เพื่อที่จะไปเลี้ยงปลาเนี่ย เขาทำบ่อเล็กๆที่งานเดียวเนี่ยเขาทำเงินได้ตั้งเยอะแยะ
อืมคุณชลดานี่ทำได้ไหมคะอาจารย์
ทำได้แต่มันต้องตั้งวัตถุประสงค์แล้วเราบอกจะทำอะไร
ทำหลายอย่างหรือเปล่า <laughs> ค่ะอาจารย์
แล้วอย่าหลายอย่างเกิน
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีผลผลิตที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
เนื่องจากคุณชลดาเขียนหนังสือสวยมาก
ค่ะ
เราจึงมีรางวัลพิเศษ
นะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยว
มอบให้คุณชลดา
มอบหนังสือนะคะให้คุณชลดาด้วยนะคะเป็นหนังสือที่อาจารย์แต่งเองนะคะแต่ว่าอันนี้มีซีดีด้วย
นะครับ ทั้งนี้ก็ ครับ อันนี้ผมขออนุญาตถือนิดนึงนะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือผมกับเพลง
ค่ะมีซีดีข้างในด้วยค่ะ
มีซีดีเพลง2 แผ่น
อ่า
นะฮะ ซีดี2 แผ่นนี้ก็แต่งเองร้องเอง
ค่ะ ค่ะ
แจกเอง
ใช่ค่ะ
ไม่วางขาย
<laughs> อ่า
รู้ไหมทำไมไม่วางขาย
ค่ะ
ที่ไม่วางขายเพราะมั่นใจว่าวางก็ไม่มีคนซื้อแต่อธิบายหน้าปกนิดหนึ่งนะ
<laughs> ไม่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เป่าปี่ให้ควายฟังนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะ
<laughs> ค่ะอาจารย์
อันนี้กำลังจะบอกว่า ร่างกายท่านต้องแข็งแรง
ค่ะ
วิธีจะเช็คว่าแข็งแรงไหมเจอควายตัวขึ้นไปนั่งได้ไหม
<laughs>
แล้วก็วันหนึ่งต้องหาโอกาสยิ้มสักวันละ5 นาที
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับคือกายพร้อมจิตพร้อมงานที่จะเดินได้
ค่ะ ค่ะ
มอบหนังสือสู่ความสำเร็จ
ใช่ค่ะหลายเล่มเลย
เรารักกันและไปทำสวน
นะคะแล้วก็
แล้วก็ยังมีเมล็ดพันธุ์อีก
เมล็ดพันธุ์ด้วยค่ะก็จะแจกให้คุณชลดานะคะไม่คุณชลดาอย่างเดียวนะคะ
สำหรับคนลายมือสวยแต่เมล็ดพันธุ์นี้สำหรับแจกทุกคนครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณชลดาด้วยนะคะที่เขียนคำถามเข้ามานะคะสอบถามเราก็วันนี้ยกให้คุณชลดา
ครับ
ทั้งวันเลย
และเรียนว่าหนังสือที่เอามาแจกนั้นไม่มีวางขายท่านไม่ต้องหาซื้อนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่มีวางขายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะเอาละค่ะก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเกษตร society ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จงดำรงอยู่อย่างผู้ ทำประโยชน์